สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนธันวาคมเป็นเรื่องที่สองกันค่ะ ในคราวนี้เรามาเอาใจแฟนๆ Series รุ่นใหญ่กันบ้างนะคะ แต่สำหรับรุ่นเล็กก็ตามได้เช่นเดียวกันค่ะพอนี่เป็นผลงานของนางเอกและพระเอกรุ่นใหญ่อย่างพักซูแอกับคิมคังอู ที่จะมาก่อดราม่าสร้างความเข้มข้น ความแซ่บกับปมปัญหาที่เกิดขึ้นจากความโลภในจิตใจของมนุษย์ มาตีแผ่ให้เราได้รับชมกันค่ะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไร สนุกหรือไม่ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Artificial City แนวของเรื่องคือลึกลับระทึกขวัญจิตวิทยาและดราม่าค่ะ ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะคะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นลูกสะใภ้คนรองของตระกูลมหาเศรษฐีเจ้าของซองจินกรุ๊ป เธอมีหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ศิลปะสเปซจินในเครือซองจินกรุ๊ปในอดีตเธอเคยมีชายคนรักที่คบหากันมาเป็นระยะเวลาหลายปี แต่จู่ๆเธอก็ได้ทิ้งเขาด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการหนีจากความยากจน อยากมีชีวิตและมีรายได้ที่มั่นคง เธอจึงมาแต่งงานกับพระเอก ซึ่งเขานั้นเป็นลูกชายนอกสมรสของตระกูลมหาเศรษฐีตระกูลนี้ ปัจจุบันเขาเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งแต่เขานั้นมีปมด้อยที่ถูกคนอื่นตราหน้าว่าเป็นเพียงลูกชายนอกสมรสของซองจินกรุ๊ปมาโดยตลอด ด้วยเหตุนี้เองทำให้ความโลภเข้าครอบงำจิตใจของนางเอก เธอจึงทำทุกวิถีทางให้สามีของเธอขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานใหญ่ของซองจินกรุ๊ปให้ได้ แม้จะต้องทำสงครามกับตระกูลมหาเศรษฐีนี้ก็ตาม สุดท้ายแล้วเป้าหมายของนางเอกจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่และมีอุปสรรคอะไรรอคอยเธออยู่ เราไปร่วมลุ้นและรับชมกันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ พักซูแอ รับบทนางเอกของเรื่อง ลูกสะใภ้คนรองของตระกูลมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของซองจินกรุ๊ป เธอเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ศิลปะสเปซจิน ในอดีตเธอเคยมีชีวิตที่ยากลำบากมาก่อนก่อนที่เธอจะได้แต่งงานกับพระเอก ซึ่งเขาเป็นลูกชายนอกสมรสของตระกูลมหาเศรษฐีตระกูลนี้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Sweet Stranger and Me ในปี สองพันสิบหก ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกหนุ่มคิมยองกวัง อีซูฮยอก โชโบอา คิมจีฮุน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสสาวที่ย้ายกลับไปอยู่บ้านหลังจากที่แม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน เพื่อที่จะไปเคารพหลุมฝังศพครบรอบวันเสียชีวิตของแม่เธอ ที่นั่นเองเธอได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นเจ้าของบ้านของแม่เธอ และยังบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงของเธออีกด้วย ด้วยความที่ไม่เชื่อ เธอจึงคอยแอบสอดส่อง จับสังเกตพฤติกรรมต่างๆของชายคนนี้ จนนำไปสู่ความโรแมนติกที่เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจระหว่างพวกเขาทั้งสองคนค่ะ คนที่สองค่ะ คิมคังอู รับบทพระเอกของเรื่อง ลูกชายนอกสมรสของตระกูลมหาเศรษฐี เจ้าของซองจินกรุ๊ป เขาเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังและได้แต่งงานกับนางเอก หลังจากที่ได้แต่งงานกันแล้ว นางเอกเปรียบเสมือนเป็นผู้ผลักดันเขาในทุกๆด้าน เพื่อให้เขานั้นมีอำนาจในซองจินกรุ๊ปมากที่สุด ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Woman of ไนน์ พอยต์ ไนน์ Billion ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องแสดงคู่กับนางเอกสาวมากฝีมือโชยอจอง ร่วมด้วยโอนารา อีจีฮุน ชองอุงอิน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เติบโตมากับพ่อที่คอยดูถูกเธอเสมอ จนในที่สุดเธอตัดสินใจหนีไปกับชายคนรัก และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่คิดว่าดีขึ้นกว่าเดิม แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นมันกลับไม่เป็นไปตามที่เธอคิดไว้ อยู่มาวันหนึ่งเธอได้รับเงินจำนวน เก้าจุดเก้า พันล้านวอนโดยบังเอิญ เธอจึงคิดจะฮุบเงินก้อนนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่มันก็ไม่ง่ายเมื่อมีอุปสรรคมากมายเข้ามาแย่งชิงเงินก้อนนี้ไปจากเธอ เรื่องราวอันแสนวุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สามค่ะ คิมมีซุก รับบทประธานมูลนิธิวัฒนธรรมของซองจินกรุ๊ป เธอเปรียบเสมือนเป็นแม่เลี้ยงของพระเอก และเธอมีลูกชายอยู่หนึ่งคนค่ะ คนที่สี่ค่ะ คิมยองแจ รับบทลูกชายคนโตของตระกูลมหาเศรษฐีเจ้าของซองจินกรุ๊ป เขาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธาน อีกทั้งยังเป็นพี่ชายของพระเอกอีกด้วยค่ะ และคนที่ห้านะคะ อีอีดัม รับบทเจ้าหน้าที่สาวประจำพิพิธภัณฑ์ศิลปะสเปซจิน ที่นางเอกเป็นผู้ดูแลอยู่ เธอคอยติดตามนางเอกอยู่เสมอ และดูเหมือนว่าเธอกำลังมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่กับนางเอกค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของชอนชางกึน ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง The Package ในปี สองพันสิบเจ็ด และเรื่อง Mystic Pop-Up Bar มนมายานะร้านลับแลในปี สองพันยี่สิบ ร่วมกับผู้เขียนบท Series ซนเซดง ซึ่งเป็นการตีแผ่เกี่ยวกับความโลภความทะเยอทะยานที่ครอบงำจิตใจของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนของสังคมก็ตามเพราะความหลงใหลในอำนาจกิเลสที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่ในครอบครัวตระกูลเศรษฐีที่มีเงินมากมาย ภายนอกดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่สุดท้ายแล้วก็แข่งแย่งชิงดีกันเองเพื่อให้ตนอยู่ในตำแหน่งสูงที่สุดให้ได้ เหมือนกับข่าวที่เราเคยได้อ่านได้ฟังกันในอดีต เรื่องพี่น้องตระกูลนี้ฆ่ากันเองเพื่อแย่งชิงสมบัติ มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะ จากในทีเซอร์ยังมีเรื่องของชู้สาวเข้ามาผสมไปอีก ถึงแม้ว่าพล็อตแนวนี้จะถูกนำมาทำ Series หลายเรื่องแล้วก็ตาม แต่มันยังคงทำหน้าที่สอนและคอยเตือนสติคนเราได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่เป็นผลงาน Series comeback ในรอบ ห้า ปีของนางเอกพักซูแอ ถือว่าเธอห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะคะ และยังเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเธออีกด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เธอจะรับบทนางเอกอ่อนหวาน ไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่นัก มาในเรื่องนี้เธอจัดหนักจัดเต็มฟาดฟันกันให้สุด จากในทีเซอร์ที่เราได้รับชมกันไปนั้นจะเห็นได้เลยว่าเธอเต็มที่กับงานแสดงเรื่องนี้มากๆค่ะ และป้าเชื่อว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นผู้ชักนำเราให้จมดิ่งไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านพระเอกคิมคังอูเอง เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงาน comeback ในรอบ สอง ปีของเขาอีกเช่นกัน ใครที่คิดถึงพระเอกนางเอกคู่นี้แล้วแล้วก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ สุดท้ายแล้วนางเอกจะสามารถทำความฝันความต้องการของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่ และยังมีเรื่องราวอะไรสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ Series อีก เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง JTBC On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ แปด ธันวาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น ยี่สิบ อี พี ต่อจากเรื่อง Reflection of You ดั่งภาพสะท้อน ส่วนช่องทางรับชมย้อนหลังนั้นยังไม่มีแอพพลิเคชันไหนคว้าลิขสิทธิ์เรื่องนี้มานะคะ ถ้าป้าทราบแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ